สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ SEC Open Data Services นี่คือวิดีโอแนะนำการใช้งานเว็บไซต์ และชุดข้อมูลเปิดของสำนักงานกลตครับ ผู้ถือหน่วยลงทุน คือผู้ลงทุนในหลักทรัพย์ที่ออกขาย โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุน เพื่อระดมเงินเข้ากองทุนรวมที่จัดตั้งขึ้น และจัดสรรเงินในกองทุนนั้น เพื่อลงทุนในตลาดการเงินตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในหนังสือชี้ชวน ผู้ถือหน่วยลงทุนมีฐานะร่วมเป็นเจ้าของกองทุนนั้น และมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลจากผลกำไรที่เกิดขึ้น หากถือไว้จนถึงกำหนดไถ่ถอน ก็จะได้รับส่วนแบ่งคืนจากเงินกองทุนตามสัดส่วนหน่วยลงทุนที่ถืออยู่ SEC Open Data Services เปิดเผยสถิติต่างๆ แบ่งเป็น สาม ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง สรุปตัวเลขสำคัญของผู้ถือหน่วยลงทุน ได้แก่ จำนวนบัญชีผู้ถือหน่วยลงทุน ส่วนที่ สอง ภาพรวมของผู้ถือหน่วยลงทุน แสดงผลในรูปแบบของกราฟ ในกรณีที่ต้องการให้แสดงผลในรูปแบบตารางข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Table นอกจากนั้น ในแต่ละกราฟ หากผู้ใช้งานต้องการข้อมูลของกราฟนั้นๆ สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดข้อมูล ระบบจะทำการสร้าง Excel ไฟล์ ให้ผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ ส่วนที่ สาม รายงานสถิติ แสดงสถิติภาพรวมของผู้ถือหน่วยลงทุน ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มไฟล์ข้อมูล ระบบจะทำการสร้าง Excel ไฟล์ ให้ผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ รายงานสถิติที่เปิดเผย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลแสดงเป็นรายปี และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ข้อมูลแสดงรายไตรมาส ได้แก่ มูลค่าการลงทุน จำแนกตามนโยบายการลงทุน และช่วงอายุผู้ถือหน่วยลงทุน มูลค่าและจำนวนผู้ลงทุน จำแนกตามช่วงอายุผู้ถือหน่วยลงทุน และยังมีรายงานสถิติที่น่าสนใจอีกหลายรายงาน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่ โทร หนึ่งสองศูนย์เจ็ด แล้วกด สาม และกด สอง ต่อ หรือส่งอีเมลมาที่ repcenter at sec dot or dot th ท่องโลกข้อมูลให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ